ดราม่าอีกฝั่งแซะไม่หยุด บ้านลูกฉันจะไปตอนไหนก็ได้ แอดมินเอาภาพบรรยากาศที่แม่นกเข้าไปในบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาให้ FC โตเกียวมิวสิกชมพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะโอเค
เปิดไฟ โอ้โห
ไอเอาหนุ่มถามว่ากุญแจบีเอ็มไม่ใส่
อืม
ลุงอุ้ยถามมาใหม่ดูเอากุญแจบีเอ็มไม่ใส่
นี่ค่ะนี่มาถึง เปิดไฟ เปิดแอร์ใส่ห้อนโอ้ นี่ค่ะครัวนะคะ
เอากุญแจบีเอ็มมาไหน กุญแจบีเอ็มเปิด ไปยังไม่เปิดจ้าตอนนี้เปิดให้หน่อย
โอ้นี่
พอกดกิ่งอ๋อ
กดแล้วครับ
กดแล้วจ้ะ
เปิดประตูผ่านมือถือ
กดอีกแล้วถาม เขาก็ถามถึงจะเปิด
กดแล้วจ้ะ
กดนะครับ
อุ้ยเอาเพลงสงกรานต์ได้ไหม 960
คันไปหาร้านกับอันบ่ไปหาร้านกับอันว่าให้ข่อยค่อยไปก็ว่าให้ข่อย แต่ส่วนหน่อยดอกว่าเขาบ่ได้สะออนดอกอันซุ่มอัน ซุ่มมากินข้าวนะแม่ยังไงก็คือแม่นจะมาขุดเรื่องเก่าเรื่องอีหยังปัญญาอ่อนลายล่ำสันโปรไฟล์เพิ่นว่าซั่นหมู่แตกอยู่โคบโคบอยู่หยุมหัวเด้วะ บ่ได้ออกสื่อ สิมาฟ้องหยังกะ กล้าคอมเมนต์ก็กล้าอ่านได้เหมือนกันแหละ ข่อยว่าข่อยอยู่ซื่อหรือเด้นี่ ข่อยอยู่กับลูกข่อยก็มีความสุขดี ก็มันบ่ได้นั่งเฝ้ากันดอกต่างคนต่างไปใส่ชีวิตหมู่เจ้าเขาก็ไปเฮ็ดงานข่อยก็ดูแลทางนี้ส่วนดูแลบางอย่างได้พี่หนุ่มก็มาซอยอุ้ยอ้ายก็มาซอย นี่เขาทำงานไม่ได้รับหรือนอน อยู่เทิงรถก็มาจากไอ้นั่นก็เนาะ มาจากเจ้าสัวกับมานั่งในรถนั่งก็เฮ็ดงานตลอดนะ
ต้องตัดคลิปไง
ต้องตอบแชทลูกค้านะ
ตัดคลิป
ต้องตัดต่อวิดีโอเป็นเพราะว่าดูแลเพจช่วยกันกับผู้ใหญ่บ้านด้วยเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บิ๊กบ่ได้มีเวลาเนาะก็โทรมันก็เมื่อวานนี้ฉันก็บอกว่าเออแม่จะเข้าไปหาแล้วแม่กดโทรศัพท์หาได้คุยกับโตเกียวหน่อย